เนี่ย
กินสดๆเลย
กินสดๆเลย <laughs> ลูกใหญ่มาก
โอ้มันยังไม่เต็มที่ชิมหนึ่งมันยังติด
นะ
นี่ลูกใหญ่มาก
อ๋อ
เราต้องเอาออก
ดู
ใหญ่เกิน
สองส่วน
<laughs> ใหญ่จริงๆสวน
อร่อยมาก อร่อยมาก แซ่บ
นี่สีแดงสวยมากครับเนี่ย
ครับ
ตั้งใจจะเอามาปลูกเอาต้นเกสรตัวผู้แต่มันเป็นตัวเมียก็
เคย
สวนอินทผลัมยายควรนะครับอยู่ที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์
กินได้เพราะมันนี่เขาต้องใช้กินได้
อาจารย์สามารถฝ่ามือพระกาฬ
ที่จะพูดแทนก็นี่
มาชิมถึงสวนเลยนะครับวันนี้ อาจารย์รู้จักกับยายควรได้ยังไง
มันไปเล่นน้ำอยู่พุ่นแหละไปรักษา
อืมครับ
สนิทกระดูกทับเส้นค่ะ
อืม
ปวดเอว
ก็เลยไป
แล้วปวดเอวร้ายแล้วขึ้นนี่
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น
อืม
อาจารย์มาเสริม
ผู้ป่วยที่เคยไปบำบัดกับอาจารย์นะครับ
เออเอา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  ตัดเอาเลย
ยืนยันนะครับว่าไปบำบัดกับอาจารย์แล้วอาการดีขึ้นนะครับ
บอจะเอาไปขาย
ก็ศรัทธาในตัวอาจารย์ก็เชิญอาจารย์มา
ยังไม่เป็นที่ ถ้าไม่เต็มที่
เที่ยวที่บ้านมาชมสวนอินทผลัมมาชิม
อันนี้อันต้นนี้แต่บามันโมเมนพันธุ์เขามาปลูก มันสิเป็นพันธุ์เขาซื้อมาจากตองตามท้องตลาด
อินทผลัมที่สวนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนอินทผลัมของยายควรอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปชม อินทผลัมนะครับ ที่แรกในปีนี้ที่ผมได้ชิมนะครับ นี่ มากับอาจารย์สามารถฝ่ามือพระกาฬนะครับ
นี่นี่อันนี้ไม่แต่งมันยังไงเลยนี่
เนี่ย ยังแก่ไม่เต็มที่ไหนอาจารย์ โอ้โห
เนี่ย
เนี่ย
กินสดๆเลย
กินสดๆเลย <laughs> สดๆจากต้นเนี่ย
อืม
อาจารย์สามารถมาเจิมเลยนะโอ้ลูกใหญ่มาก
แบบนี้มันเดี๋ยวนะหนู
ดู
เอาชิมดูชิมดูมันยัง
จะลองให้กินมั้ง
ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ไม่เต็มที่ ชิมหนึ่งมันยังติดฝาดอยู่เด้
อ
ถ้าฝนตกหลายมันจะจาวค่ะ ตอนนี้หนูเลยแบบ
ืม
อ่ะกินบ้าง
ว่าบ่ทันได้ปล่อยนี่
นี่
มันหล่นมันหล่น แต่ว่าอันนี้มันทันได้เต็มที่มันก็ลองซิมองถามมันบ่
ต้ม
โอ้ลูกใหญ่จริงๆเลยเนี่ยผม
เต็มที่มันสิ มันสิเป็นรสชาติว่า
ผมไม่เคยเห็นลูกใหญ่ขนาดนี้นะ
ถ้ามันบ่ได้
ใหญ่มาก
ผมไปหลายสวนแล้ว
มันสิเป็นแบบนี้จ้ะนี่มันยังบ่ทันเต็มที่เห็นปะ
ไม่ไม่ฝาดแต่ว่าก็ยังยังไม่
อืม
มันจะ
รสชาติ
มัน
อร่อย
มันจะ
ยังติด
มากอร่อยมาก
ยังไม่หวานเต็มที่นะครับ
อืมมัน
อืม
ยังไม่ได้อายุ
ยังบ่เต็ม
มัน
เจ้าของสวน
ที่
อายุยังไม่ถึง
บ่ทัน
จะเป็นช่วง
เนี่ยมันยังออกเขียวๆอยู่
แล้วเขาลอง
อืม
เขาลองกินเบิง
รู้ถ้าถ้ามันแก่มัน
อืม
ว่ามันเป็น
จะออกเปลี่ยนสี
แต่
แบบนี้
เจ้าของ
ก็กรอบ
แล้วกินได้
สวนยังไม่
หวานมาก
อยู่ค่ะ
ทันปล่อย
มันยังไม่
แต่ว่ามัน
เลย
ฉ่ำครับยังไม่เหลืองฉ่ำ
หาสิบ่ฉ่ำนะ
กรอบมาก
มันต้อง
ยังหน่อย
มันต้องแก่กว่านี้จังหน่อย
มันจะไม่ฉ่ำมันจะบ่ฉ่ำหนูแต่ว่า
อืม
โอ้ให้มันให้มันฉ่ำหมดเด้
หนูก็กินไปเรื่อยว่าหวานมากเลยหนูก็แบบ
ต้องร้อยห้าสิบวันขึ้นไป
มันก็เลี่ยน
ถ้าไม่ร้อยห้าสิบวันไม่กล้า
แต่ผมไปเห็นอยู่สวนอื่นก็ไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ยนี่ลูกใหญ่มากดู
อ๋อ
เราต้องเอาออกสองส่วน
ใหญ่เกิน
<laughs> ใหญ่จริงๆ
อันนี้ลองเบิ่งค่ะ
ออกสามส่วน
ถ้าถ้าบ่ตัดออก
ครับ
ถ้าขนาดนี้มันมันยังสิมีแบบ
เขาอยู่ผีเลย กับข้างในกับ
บ่
ท่าลิ้นหน่อยหนึ่ง
ตัดใจออกหลายนี่
แสดงว่าเอา
นั่นล่ะ
ใจข้างในนี่ตัดออกเลย
นี่ใส่ก้น
เขากินยังไงนะกินอินทผลัมสาธิตให้อาจารย์วันชัย
แต่ยายควรกินได้ทุกอย่าง
อ๋อ
<laughs> อ่า
แม่เขาบอกให้ให้
เนี่ย
ถ้ามันลูกฉ่ำแบบครบอายุมันน่ะ
ให้กัด ลายลาย
ไปแถวแถว
ลาย
แนวนอน
ข้างหน้า
ลายฝ่า
แนวนอน
มันจะมีอยู่
ลายลายแนวนอน
เอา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 ถ่ายถ่ายรูปให้นะคนหนา
อ่าให้ให้กัดแนวนอน
คนหนา
ถ่ายรูป
<laughs> อืม
มามามาแห้งนี่
โปรโมทโปรโมทโปรโมท
เนี่ยครับ <laughs> เนี่ยอาจารย์มาอยู่ตรงกลางเนี่ยอาจารย์
บ่แล้วเขามาแห้งให้เนาะ
ให้อาจารย์
เออพวงใหญ่ๆเนี่ย
อาจารย์เขามาเขามา
ให้อาจารย์เจีย
เธอไปถ่าย
เออ
ถ่ายกับยายควร
นี่ดูนะครับท่านผู้ชมลูกใหญ่มากครับ
ปกติ
วันนี้มากับอาจารย์สามารถฝ่ามือพระกาฬ
เอาป้ายออก
นี่ครับมาชมสวน
อร่อยมากอร่อยมากแซ่บ
แซ่บ
บักไง
เนิ่นอาจารย์วันชัย เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
เดี๋ยวก็ได้
อร่อยไม่อร่อยดู
<laughs> ทั้งกินทั้งหิ้วทั้ง เอากลับนะครับ
สองถุงนะครับอาจารย์
อันนี้กำลังเปิด ดูนะ
โอ้ยคุณ
เปิดให้ชมเดี๋ยว
เลือกเลือกหน่วยมันสีเหลืองนะครับผม
แสดงว่า กระดาษพวกนี้ถุงพวกนี้ต้องสร้างมาต่างหากไว้เถอะ
มันไม่มี
คุยกันว่า
มันยังอายุอายุมัน
เกือบเมตรเลยครับ
อันนี้
อันนี้กี่ปีแล้วครับนี่ต้นเนี้ย
แปดปีครับ
โอ้แปดปี
นี่ปีที่ห้าที่ผลผลิต
อืมอายุต้นแปดปี แต่ว่าให้ผลผลิตห้าปีแล้วนะครับ ต้นนี้
สามปีออกดอกครับ
อ๋อสามปี
ปีใด
ได้ผลนะครับ
เขามาตอนน้ำ
อ่ะเอามามาอาจารย์มายกมือไทยอันนี้โฆษณาให้เนี่ยค่ะพี่น้องมา
ไอ้ผมยังมันขู่มาน้ำเนี่ย
คูเลยยกมือคูก็เอาเลย
อินทผลัม
เดี๋ยวท่านผมเสียงเนี่ยเข้ากัน
มาดูอันนี้นะครับ สีแดง
เคยกินสีแดงที่มัน
โอ้
ฉ่ำๆนะ ที่มันเหี่ยว
อันนี้สีแดงสวยมากครับเนี่ย
ใช่ไหม
ตอนแรกไม่เข้าใจตอนคิดว่าเขาเชื่อม
ชื่อพันธุ์อะไรครับ สีแดงๆเนี่ย
อบเนาะอาจารย์มันอบ
โคไนซี่เหรอครับ
อันนี้แช่เย็น
ครับ
ในของ
อันนี้ที่เขาเอาไป
อ๋ออันนี้ไม่รู้จักสายพันธุ์นะ
ตั้งใจจะเอามาปลูกเอาต้นเกสรตัวผู้แต่มันเป็นตัวเมียก็เลยเอาไว้เลย
เคยเคยได้กินอ่ะ เคยได้กิน
สามต้นนี่มันอันเนี่ยบรูพันธุ์
อันนี้เป็นเมล็ดใช่ไหมครับ เป็นเพาะเมล็ด
จะมาปลูกตัวผู้แต่มันเป็นตัวแม่ แต่ว่ามันเนี่ยกลายบดีกลายเป็น
กลายเป็นสีฝาด แต่ว่าก็เป็นสีแดงสวยเนาะ
ใช่ค่ะ
ปลูกประดับนี่สวยมากเลยเนี่ย
สวย
เออ
แต่ว่าเอาไปฟีด
ไอ้ต้นนั้นก็ปลูกเมล็ดเหมือนกันนะ
ฟีดแล้วมันหวาน
ไอ้ต้นนั้นอ่ะกลายกลายหวาน
มันมีเนื้อทอกับว่าของใครไปเฮ็ดปี
อันนี้แยกหน่อไว้นะครับ เนี่ยพร้อมปลูกต้นละกี่บาทครับแบบนี้
แต่ว่าหนูเคยกินสีแดง
อันนี้ยังไม่ได้ประเมินราคา
โอ้ยังไม่ได้ว่าราคา
จะจะเอาไว้ปลูกตัวเองให้มันให้มันเต็มสวนก่อนครับ
แยกจากสวนเจ้าของนี่บอกครับเนี่ย
ครับอยู่นี่แหละครับจากจากสวนเจ้าของนี่แหละครับจากสวนแม่มันนี่แหละครับ
ครับ โอ้แต่ว่าแยกแยกไว้หลายปีแล้วบอกครับ มันคือหากเดินดีแท้
ไปเดือนกว่าๆเลย
โอ้คือหากลงดีแท้ครับ
แข็งเลยเนาะ
อืม
มันติดแล้ว
มันเริ่มเริ่มกำลังกำลังถอด
อาจารย์ก็เอาไปปลูกไว้บ้านไหมอาจารย์สำนักไหมอาจารย์ตัวเออ
ได้ไปอยู่นี่
อันนี้ล่อล่อฝนมาเล็งๆจึงจะเอาลงดินครับเพราะว่าเขาจะบ่ได้เอ่ออย่างน้ำใส่น้ำนะครับ
ครับ
นี่กับแป๊บเดียวได้กินแล้วเนี่ย
ถ้า
มาดูอันนี้
กว่าครับที่เหลือมันจะเป็นคนละพันนะถ้าดูแลดีจริงๆมันจะอีกแบบนึงมันจะคล้ายๆน้ำอ้อยไหม
ดูอันนี้จะเปิด
ให้คิดมาว่าอันนี้พอเมล็ดจะเอาตัวผู้แต่กลับกลายเป็นตัวแม่แต่กลายดี
แต่เนี่ยมัน ลูกมัน
คือต้นผูมากกันตัวเนี้ย
อันนี้ไปเอาเกสรมาจากไหนล่ะครับคันนี้น่ะเนี่ย ของตัวเองเหรอ
มีต้นนั้นครับ
ไอ้เกสรนะของหนูเอามาจากหนองคาย
โอ้
หนองคายน้ำ
มี
หนองคายหนูก็ปลูก
ครับมีสองสวนสวนหนึ่งอยู่หนองคายครับ
โอ้ ครับ
แล้วของอยู่นี่มีต้นเดียว
สวนหนองคายจะมีต้นตัวผู้เยอะ
อืม
หนองคายจะเป็นคนที่สี่
ชิมก่อน
แต่อันเนี้ยเบิ่งว่า
สวนยายควรนะครับ อยู่ที่อำเภอดอนจาน
พอเมล็ดมันจะมีความมาเปลือกมันจะต่าง
จังหวัดกาฬสินธุ์ดูห่อไว้อย่างดีเลย
ที่จริงมันพอเมล็ดที่จริงมันต้องฝาดแบบ
สวนอินทผลัมยายควรนะครับ อยู่ที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์อาจารย์สามารถฝ่ามือพระกาฬ มาชิมถึงสวนเลยนะครับ วันนี้ เป็นไงครับอาจารย์
หวานมาก
หวานมาก
หวานปะครับแซ่บ
อาจารย์รู้จักกับยายควรได้ยังไง
มันไปเล่นน้ำมีคนแหละ
อืมครับ
ไปด้วยสินี่ฮะ
อืมรู้จักกันมานานแล้วยังครับเนี่ย
บ่
ได้กี่เดือนเนี่ย
มันไปหารอบเดียวมั้ง
อืม
เดือนเนี่ยหกเดือนมันอยู่เท่าไหร่
เป็นอะไรครับถึงได้ไปหาอาจารย์ที่สำนัก
เป็นกระดูกทับเส้นค่ะ
อืม
ปวดเอว
ไป
แล้วปวดเอวร้ายแล้วขึ้น
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
อืม
อาจารย์เอานี่อันแค่นี้
วันนี้ก็เลยเชิญอาจารย์มาเที่ยวที่สวนเลย
ค่ะ อาจารย์
แซ่บครับ หวาน
ทานมากก็เลยแวะมาเยี่ยมก็เลยเป็นบุญ
ครับผู้ป่วยที่เคยไปบำบัดกับอาจารย์นะครับ ยืนยันนะครับว่าไปบำบัดกับอาจารย์แล้วอาการดีขึ้นนะครับ ก็ศรัทธาในตัวอาจารย์ ก็เชิญอาจารย์มาเที่ยวที่บ้านมาชมสวนอินทผลัมมาชิมอินทผลัมที่สวนนะครับ
ตามท้องตลาดเขาเลยสิ
นี่นะครับ บรรยากาศที่สวนของยายควร อินทผลัมกำลังเริ่มสุกนะครับ
เปิดสวน
นี่
สิ้นเดือนครับ
กรอบหวานมาก เปิดสวน
สิ้นเดือนครับ
สิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับ
มันเป็นท่านเอง
มีจองล่วงหน้าไหมครับ มีเปิดจองไหมหรือว่า
ก็มี
เอาฝาก
มียอดจองเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็มียอดจองเข้ามาเรื่อยๆครับ
ถ้าใครอยากจองนี่คือจองได้เลยใช่ไหม
ครับจองผ่านผ่านเพจมาเลยครับ
อืมครับ
เอาฝากไป
มีเบอร์โทรไหม
เบอร์โทรที่เพจเลยครับผม
อ๋อครับผมเพจอะไรชื่อเพจอะไร
ชื่อเพจเอ่อยายควรสวนยายควรอินท
อ๋อ ชื่อนั้นเลยครับ ชื่อสวนเลยเนาะ
ครับผม
เพจ มีเพจนะครับ ชื่อเพจสวนยายควรอินทผลัมนะครับ ก็ใครอยากจะจองก็จองได้นะครับ
ไม่เต็มที่ชิมดูมัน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 ไม่เต็มที่กับหวานหน่อยมันก็เป็นจังซี่มาตลอดเนาะอันนี้แถ
แต่แน่นอนนี่ก็หวานเลย
อืม
ส่วนมากที่ไปป่าจังซี่บ่ค่อยหวาน
เขาเลย
ก็เลย จิ้มบางแห่งเนี่ยมาอยู่ปลายอยู่ไปปลายบ่หวานอยู่หวานอยู่ปลายบ่ค่อยหวานเขาก็เลยตัดออกกันที่จริงเขาสิยาวสิเด้เขาจะยี่สิบกว่าลูก
ยังสามารถชิมอินทผลัมนะครับ
หวาน
บ่แม่นเขามีเท่านี้เด้เขา
ชิมจากต้นเลยนะครับสดๆเลย
ก็เลยเอาไว้แค่สิบเอ็ดสิบสองนะอันก็สิบห้า
ตัดออกเอาไฟมัน
ตัดออกล่องเบิงลูกทดลองมาทำนี้
อันนี้มันสูงแฮะ